ทำเกษตรเพื่อเอาเงินไม่ใช่เอาเงินมาทำเกษตร วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูต้นดาวเรือง อายุทั้งหมด สี่สิบสาม วันนะครับ อันนี้คือลักษณะต้นดาวเรืองที่มีอายุ สี่สิบสาม วัน ไม่เด็ดยอดนะครับ มาดูต้นที่ใหญ่ที่สุดของเรากันดีกว่า นี่แมงมุมมาแล้วนะครับ แสดงว่าน่าจะมีหนอนแล้วนะครับ แบบนี้ ยังไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงและยาฆ่าเชื้อราเลยนะครับ นะครับ ก็นี่ก็คือดาวเรืองทั้งหมดที่มีอายุ สี่สิบสาม วันครับ ยังไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ฉีดแต่ ยาบำรุงอย่างเดียวนะครับ อย่างที่บอกครับเราทำเกษตรเพื่อเอาเงินไม่ใช่เอาเงินมาทำเกษตรนะครับ ถ้าเราเข้าใจวัฏจักรชีวิตของแมลง ชีวิตของพืช เราก็จะทำมันอย่างถูกวิธี โดยที่ พืชแล้วพืชได้รับนะครับ ไม่ใช่ ให้ โดยที่พืชไม่ได้ต้องการ ให้มากเกินไป ก็ไม่ได้เป็นผลดีนะครับ อาจจะเราอาจจะมองเห็นผลดีที่ ที่เราได้เห็น ก็คือว่าต้นอาจจะเจริญเติบโตให้เราเห็นอย่างผิดหูผิดตานะครับ แต่ได้กลับมาก็คือผลผลิตที่ไม่ได้คุณภาพ เมื่อไหร่ที่เราเร่งต้นมากเกินไปนะครับ ต้นเจริญเติบโตมากเกินไป เมื่อมีสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ เมื่อนั้นแหละ ถ้าหากว่าต้นพืชของเราสะสมอาหารไม่เพียงพอนะครับ ปัญหาของผลผลิตจะตามมาแน่นอนครับผม โอเค ฝากไว้นะครับ ร้านนุกดาวเรืองรับซื้อดาวเรืองจำนวนมากรับลูกสวนทั่วประเทศครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ